สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ศรัณย์ ก่อวุฒิกุลรังษี แพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมกระดูกและข้อและกระดูกสันหลังครับ ถ้าพูดถึงเรื่องโรคของความเสื่อมของกระดูกและข้อ เราทุกคนก็คงจะคิดว่าอายุต้องเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดโรคเหล่านี้ แต่ในปัจจุบันเราพบผู้ป่วยที่มีความเสื่อมของกระดูกและข้อมีอายุน้อยลงเรื่อยๆ ทั้งนี้เกิดจากลักษณะการทำงานที่ไม่เหมือนเดิม ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะกระดูกสันหลัง ซึ่งจะพบผู้ป่วยได้มากขึ้นในยุคปัจจุบันนะครับ โรคกระดูกสันหลังเสื่อมนะครับ ก็คือความเสื่อมของโครงสร้างร่างกายที่ทำให้เราสามารถจะตั้งตัวตรงได้นะครับ ประกอบไปด้วยปล้องกระดูกสันหลัง หมอนรองกระดูก ข้อต่อ เอ็นยึดข้อต่อ และกล้ามเนื้อข้างเคียงนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพบในผู้ป่วยอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไป ตำแหน่งที่ปวด ตำแหน่งที่เกิดอาการมักจะเป็นที่กระดูกบริเวณคอและบริเวณเอว เนื่องจากว่าเป็นตำแหน่งที่มีการเคลื่อนไหวเป็นประจำนะครับ โดยปกติเนี่ยความเสื่อมของร่างกายเนี่ยจะเกิดขึ้นตามอายุที่มากขึ้นนะครับ แต่ก็มีปัจจัยบางอย่างที่ช่วยเร่งทำให้เกิดความเสื่อมของกระดูกสันหลังได้ เช่น การนั่งอยู่ในท่าต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ การใช้งานหลังอย่างหนัก การนั่งในท่าที่ไม่ถูกต้อง การต้องแบกของเยอะๆ หรือแบกน้ำหนักตัวที่เยอะๆ ถ้าเป็นที่กระดูกคอก็จะเป็นในท่าที่เราก้มดูโทรศัพท์มือถือหรืออ่านหนังสือ เมื่อเกิดการใช้งานซ้ำๆเหล่านี้ หมอนรองกระดูกก็จะเริ่มมีการสูญเสียน้ำนะครับ แล้วก็มีการยุบตัวลง เกิดการไม่มั่นคงของโครงสร้างเกิดขึ้น กล้ามเนื้อข้างเคียงก็ต้องพยายามที่จะพยุงโครงสร้างเหล่านี้ และร่างกายก็จะตอบสนองโดยการสร้างปุ่มกระดูกงอกขึ้นมารองรับโครงสร้างที่ไม่มั่นคงดังกล่าว ถ้าหมอนรองกระดูกที่ยุบและปุ่มกระดูกที่งอกนี้ไปกดเส้นประสาทข้างเคียง ก็จะทำให้เกิดอาการทางระบบประสาทได้ครับ เราสามารถแบ่งอาการของผู้ป่วยได้ออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับ ก็คืออาการที่เกี่ยวกับระบบโครงสร้าง และอาการที่เกี่ยวกับระบบประสาท อาการที่เกี่ยวกับระบบโครงสร้างได้แก่อาการปวดคอ อาการปวดหลังนะครับ อาการปวดเนี่ยมักจะเป็นเป็นหายหายปวดเวลาขยับตัวนะครับ ถ้าผู้ป่วยที่มีอาการปวดคอ ก็อาจจะมีอาการปวดร้าวไปที่ท้ายทอย หรือบริเวณไหล่ได้ ผู้ป่วยบางรายที่มีการแข็งตัวของกระดูกสันหลัง ก็จะเกิดการก้มเงยได้ลำบาก ขยับตัวได้ลำบากสำหรับอาการของระบบประสาทนะครับ ก็ได้แก่อาการปวดร้าวไปที่แขนหรือขา ร่วมกับมีอาการชาหรืออาการอ่อนแรงร่วมด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะมีทั้งข้างเดียวหรือเป็นสองข้างก็ได้ รูปแบบของอาการทางระบบประสาทเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของรอยโรคที่เกิดขึ้น และถ้าหากผู้ป่วยมีอาการที่บริเวณไขสันหลังก็จะเกิดอาการเดินลำบากนะครับ การใช้มือหยิบจับของได้ไม่ถนัด หรือมีการกั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้ครับ สำหรับแพทย์ผู้ตรวจนะครับก็จะทำการตรวจดูว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการปวดเวลาทำอะไรบ้างนะครับอาการปวดเป็นอย่างไรลักษณะอาการปวดเป็นอย่างไร แล้วก็ดูลักษณะของผู้ป่วยนะครับดูลักษณะการเดินการยืนการนั่งนะครับดูรูปร่างของกระดูกสันหลังแล้วก็ตรวจการทำงานของระบบประสาทดูเรื่องการชาดูเรื่องการอ่อนแรงจากนั้นแพทย์ก็จะทำการส่งเอ็กซเรย์นะครับหรืออาจจะมีการทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อดูลักษณะของโครงสร้างที่เราสงสัยนอกจากนี้อาจจะยังต้องทำการตรวจ อี เอ็ม จี หรือการตรวจการทำงานของระบบประสาทด้วยกระแสไฟฟ้านะครับ สำหรับการรักษาโรคกระดูกสันหลังเสื่อมนะครับเริ่มต้นก็คือเราต้องลดการใช้งานของกระดูกสันหลังบริเวณที่ปวด แพทย์ก็จะสั่งยาลดอาการปวดต้านอักเสบหรือยาลดปวดเส้นประสาทผู้ป่วยอาจจะต้องไปทำกายภาพบำบัดจะทำการใช้ความร้อนหรือการทำอุลตราซาวด์เพื่อลดอาการปวดนอกจากนี้การดึงคอหรือการดึงหลังก็สามารถช่วยลดอาการปวดได้ในบางรายอาจจะมีการฉีดยาเข้าที่โพรงไขสันหลังหรือการบล็อกเส้นประสาทที่ปวดตามข้อบ่งชี้สุดท้ายก็คือการผ่าตัดนะครับซึ่งรูปแบบการผ่าตัดการทำมากทำน้อยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของรอยโรคที่ผู้ป่วยเป็นเช่นการผ่าตัดเพื่อยกจุดกดทับหรือการผ่าตัดเพื่อเสริมความมั่นคงโดยการใส่เหล็กดามครับ เราสามารถป้องกันหรือชะลอการเกิดกระดูกสันหลังเสื่อมได้นะครับอย่างแรกก็คือการใช้งานหลังให้ถูกวิธีนะครับเช่นเวลาเรานั่งเนี่ยเราควรจะต้องนั่งตัวตรงนะครับหลังเนี่ยชิดกับพนักพิงเราอาจจะมีหมอนเล็กๆรองที่บริเวณหลังกับพนักพิงนะครับสำหรับเก้าอี้เนี่ยที่ดีเนี่ยพนักพิงเนี่ยควรจะสูงถึงบริเวณไหล่นะครับส่วนเรื่องคอเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็จะเผลอในการที่จะก้มคอดูโทรศัพท์มือถือหรืออ่านหนังสือหรือดูจอโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะต้องคอยรู้ตัวตลอดเวลาคอเราควรจะต้องตั้งตรงนะครับตามองตรงแล้วก็มองสิ่งที่เราจะมองเนี่ยลงไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศานะครับก็จะช่วยทำให้อาการปวดคอเนี่ยลดลงได้ สองก็คือการที่เราควรจะต้องยืดเส้นยืดสายนะครับเมื่อเรามีการใช้งานหลังที่เป็นเวลานานเช่นการนั่งเมื่อเกิน สี่สิบห้า นาทีแล้วก็ควรจะต้องออกมายืดเส้นยืดสายประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีสามก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเราสามารถที่จะออกกำลังเพื่อเสริมกล้ามเนื้อกลางลำตัวนะครับโดยการฝึกเกร็งหน้าท้องฝึกเขม่วท้องเป็นจังหวะจังหวะนะครับนอกจากนี้เราอาจจะใช้การออกกำลังโดยท่าแพลงกิ้งหรือการนอนคว่ำแล้วก็แอนให้ศีรษะและเท้ายกขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็ยังต้องมีการออกกำลังเพื่อเสริมความยืดหยุ่นให้กับร่างกายด้วยต่อไปก็คือการพยายามที่จะลดการใช้งานหลังนะครับงดการยกของหนักๆหรือว่าป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุที่บริเวณหลังการควบคุมน้ำหนักไม่ให้มากจนเกินเกณฑ์และสุดท้ายถ้าผู้ป่วยที่สูบบุหรี่อยู่ก็ควรจะต้องงดสูบบุหรี่นะครับเพราะว่าบุหรี่เนี่ยทำให้กระดูกสันหลังและหมอนรองกระดูกเนี่ยเสื่อมได้เร็วขึ้นครับ สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการปวดหลังมานานนะครับ แนะนำให้มาปรึกษาก่อนได้นะครับ ถ้าหากว่าเราพบได้เร็วเนี่ยการรักษาก็จะยิ่งง่าย และผลการรักษาก็จะยิ่งดีขึ้นนะครับ